วันนี้สิก็จะมาเล่านะคะให้เพื่อนๆฟังว่า gender policy นะคะของที่ UAE คืออะไรนะคะ กฎหมายการเปิดร้านสปาของ UAE ไม่ได้เหมือนบ้านเรานะคะ ที่พอเปิดสปาแล้วใครก็ตามที่อยากจะมานวดเนี่ยก็สามารถมานวดได้นะคะ ที่นี่ใบอนุญาตจะไม่เหมือนกันนะคะ ใบอนุญาตบางที่ถ้าเป็นร้านผู้หญิงคือนวดเฉพาะผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็น Lady Salon เนี่ยข้างในจะมีทั้งสปานะคะ ร้านเสริมสวยทำเล็บนะคะ อันนี้คือคือเป็น Lady Salon นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ปิดสมิธเลยนะคะ ห้ามเห็น Lady ก็ด้วยความที่วัฒนธรรมของเขาใช่ไหมคะ ถ้ามีคนบอกว่าไปร้าน Lady Salon นะคะ ไปเป็นหมอนวดที่ร้าน Lady Salon ให้เข้าใจไว้เลยว่าเป็นร้านผู้หญิงนะคะ ลูกค้าที่มานวดกับเรามีแต่ผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ไม่มีการนวดข้ามเพศเด็ดขาดนะคะ อย่างนวดในโรงแรมเนี่ยแยกไหมนะคะ นวดในโรงแรมนี่แยกไหม จะบอกว่าโรงแรมบางโรงแรมนะคะ ก็จะ following gender policy นะคะ ที่ดูไบนะ กฎหมายของดูไบคือต้อง following gender policy นะคะ อย่างของโรงแรมที่สี่เนี่ยคือเราทำตามกติกาของเขานะคะสปาของสีทำจะมีแยกเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้คือฝั่งห้องแต่งตัวของผู้หญิงแล้วก็ฝั่งนี้เป็นของผู้ชายนะคะ เราแยกกันอย่างชัดเจน เราจะมีห้องคู่หนึ่งห้องนะคะ แต่ว่าห้องคู่นั้นสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นยังเป็น gender policy ก็คือผู้ชายนวดผู้ชายผู้หญิงนวดผู้หญิง ถ้าเป็นแขกอาหรับิกเมื่อไหร่เราก็ใส่ partition ระหว่างกันนะคะ ถ้าเขาอยากอยู่ห้องเดียวกัน แต่ว่าตอนนี้เราก็เริ่มปรับแล้วนะคะ สมัยทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะคะ คือถ้าเป็นแขกผู้ชายแล้วต้องการหมอนวดผู้หญิงเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ยกเว้นว่าจะต้องเป็น วี วี ไอ พี แล้วต้องยกเว้นว่าก็ต้องไปขออนุญาตจาก จี เอ็ม หรือว่าผู้บริหารระดับสูงเลยว่าจะ cross gender ให้กับคนคนนี้โอเคไหมนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ background ของคนคนนั้นด้วยถึงจะโอเคหรือไม่โอเค แต่โดยพื้นฐานแล้วเราไม่นวดข้ามเพศนะคะ อันนี้คือกฎกติกาของที่เมืองดูไบนะคะ หลายๆที่ก็ follow อยู่นะคะ แล้วก็จะมียกเว้นในกรณีที่ถ้าเข้ามาเป็นคู่นะคะ เป็นคู่แล้วก็เข้าห้องคู่ ของโรงแรมสิเนี่ยจะอนุโลมนะคะสำหรับแขกคู่แขกนวดคู่ที่เข้าห้องคู่เท่านั้นถึงจะได้หมอนวดผู้หญิงทั้งสองคนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบแขกคู่แต่แยกห้องคุณก็เอาผู้ชายไปนะ ผู้ชายนวดผู้ชายผู้หญิงนวดผู้หญิง อันนี้ก็ค่อนข้าง strict อยู่นะคะ แต่ว่าในหลาย ๆ เมืองอย่างที่อาบูดาบีที่สิเคยทำเนี่ย ก็มี gender policy แต่ก็ผู้ชายผู้หญิงนวดข้ามเพศกัน ก็ยังไม่ได้เจอกรณีแบบโดนปรับอะไรอะไรอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นร้านข้างนอกบางที่เขาก็จะเป็นนวด mix เหมือนกัน คือหมอนวด mix นะคะ mix ในที่นี้ก็คือผู้หญิงข้ามไปนวดผู้ชายได้ ผู้ชายข้ามไปนวดผู้หญิงได้ แต่ว่าจะแบ่ง section อย่างชัดเจน คือฝั่งผู้ชายก็คือฝั่งผู้ชาย ฝั่งผู้หญิงก็คือฝั่งผู้หญิง จะไม่มีการรวมกันเด็ดขาดนะคะแบ่งแยก section กันอย่างชัดเจนนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ากฎหมายของที่นี่แต่ละเมืองไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกฎของดูไบนะ แล้วก็กฎของอาบูดาบีก็อีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็กฎของเมืองอื่นๆก็อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่า เขาจะมีพื้นฐานของกฎหมายที่เขาอิงแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่สิเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังหวังว่าจะได้ประโยชน์นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าเพจฉันคือไทยเทอราปิสหรือว่าวิดีโอที่สิทำคลิปคลิปนี้มีประโยชน์กับอาชีพหมอนวดไทยทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้สิไปแล้ว สวัสดีค่ะ